ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ คือไม่ได้ลงคลิปนานมาก เพราะว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรดีเนอะ มีทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ เก้า ชิ้นในงบ เก้า บาท คือรวมส่งแล้วนะ เพื่อนๆคงคงน่าจะรู้แล้วแหละว่าราคาแบบเนี้ยมีได้ที่ไหนนะ ก็เออรู้กัน ก็มาที่ซองแรกกันดีกว่าเนาะ นี่ ซองแรกนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นกระเป๋าตังค์สีเทานะคะ ตรงตามที่เราสั่งไว้นะ สีเทา อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ในราคา หนึ่งบาทนะคะ นี่ ข้างในเป็นแบบนี้ เราซื้อมาในช่วงที่เขา sale flash sale นะ สิบสองจุดสิบสอง อืม ชิ้นที่สองนะคะ เช่น คาดผมสีขาว สีขาวนวลๆแบบนี้เลย เป็นไงทุกคนเหมือนเจนนี่แบล็คพิงค์ปะ ไม่เหมือนเลย ต่อไปนะคะเรามาซองใหญ่สุดเลยนี่ ชิ้นที่สามนะคะ เป็นที่หนีบผ้าแบบนี้เลยนะ เราซื้อมาแบบเนี้ยเยอะมาก โปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด เราก็ซื้อมาแบบนี้เหมือนกันนะ นี่ทุกคนซื้อมาเยอะมากนะ อันนี้เป็นโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะทุกคน อันนี้เป็น เก้าจุดเก้า คือหนึ่งบาททุกชิ้นเลยนะ เยอะมาก คือเหมือนเป็นแม่บ้านนะตรงๆ ต่อไป ชิ้นเล็กสุดเลย มาดูกัน นี่มันเป็น ต่างหูนะทุกคน ต่างหูคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย เราสั่งเป็นระฆังสีแดงมานะ นี่ใส่แล้วนะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักไหม ตะมุตะมิ มีพ็อปแล้วทุกคน ชิ้นที่ห้านะคะ เป็นซองเล็กๆแบบนี้ เป็นช้อนทุกคน หนึ่งบาทเหมือนกันนะ แบบว่ามีความเป็นโคเรียนะคะ ไว้ซดซุปอะไรแบบนี้ ต่อไปซองนี้นะทุกคน คือข้างนอกก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะ มันคือที่คีบอาหารสแตนเลสนะคะ แบบนี้ นี่ ต่อไปชิ้นนี้ อุ้ยทุกคน ชิ้นนี้เป็นหมวกซานต้านะทุกคน พอดีเลยเราจะไปจุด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 ไปก่อน ใส่เลยแล้วกัน น่ารักไหมทุกคน ต่อไปต่อไป ซองดำ วิมันคือกกนนะทุกคน ชิ้นสุดท้าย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 แล้วนะ เหมือนกันเลย เราซื้อมาสองชิ้นเลยนะ แกะของนะคะทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ ในราคา เก้า บาทนะทุกคน สำหรับใครที่สงสัยว่าเออทำไมรวมส่งหมดเลยนะ เพราะว่าเรามีโค้ดส่งฟรีนะทุกคน มีโค้ดประจำเดือนประมาณ สอง โค้ดนะ แล้วก็โค้ดรายวันอีกนะ ถ้าใครใช้ AirPay Wallet อ่ะ ก็จะทำให้เราได้โค้ดส่วนลดในการจัดส่งมากขึ้นนะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
A few moments later.
ถึงแล้วทุกคน Wangvery Garden Cafe คนเยอะมาก ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงแล้วทุกคนแล้วแดดร้อนมากแบบทุกคนแบบแต่งตัวมาเต็มมากเหมือนหนาวจริงๆแต่ความจริงแบบร้อนนะอะไรแบบเนี้ย คนเยอะมากทุกคน ทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ เรากลับมาปิดคลิปที่บ้านนะ คือคลิปมันสั้นมากเลยทุกคน คือเราทนกับคิวที่ยาวไม่ไหว เราก็เลยกลับมาก่อนนะ ก็เลยได้แต่ถ่ายรูป สาขาที่เราไปพูดอีกรอบนึงนะ อยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ ยี่สิบห้า ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ราชเทวี นั่ง บี ที เอส น่าจะถึงเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ กดซับด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย